หกสิบปี กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีนะคะ ส่วนจะเป็นบ้านไหนนั้นตามเราไปชมเลยค่ะ
Hello Hello อยากจะเที่ยวสถานที่อินเทรนด์ใช่ไหมล่ะคะ มามามาที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถี หมู่บ้านตลาดตอกซอย ตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เพลินเพลินอุราชมวังปาณต้าตรงสิ ต่อด้วยข้ามสะพานไม้ไผ่เกาะกลางแม่น้ำปิง เพื่อชมความงามของกาดต้าตง ที่นี่มีสินค้าพื้นถิ่นที่ทำให้คนท้องถิ่นมีกินมีใช้หลายครอบครัวเลยนะคะ เช่นกระเป๋าผ้าต้าตง มีลายปลาบนกระเป๋าผ้า เนื่องจากบริเวณนี้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำจืดมานานกว่า สิบ ปี มีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนมีการช็อตปลา หาปลา หว่านแห จนไม่สามารถหาปลาได้อีก ชาวบ้านจึงร่วมกันจัดตั้งบริเวณนี้ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำจืด โคมไฟกระดาษสา มีการแปรรูปจากกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว นำมาผลิตเป็นกระดาษสา และนำไปแปรรูปเป็นโคมไฟในรูปแบบต่างๆ เพื่อใช้ประดับตกแต่ง ถือว่ามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ กระทงกะลา บอกได้เลยว่าเป็นตำนานประเพณีกระทงสายไหลประทีปพันดวงของจังหวัดตาก เพื่อนำไปใช้ในการลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคา ไข่เค็มอิ่มใจใบเตย มีความพิเศษในการเลือกวัตถุดิบ และมีการเลือกใช้ใบเตยที่มีความหอมมากๆ ขนมข้าวเม่าและกายศาสตร์ มีความพิเศษตรงความหอมกรุ่นจากเตา ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ อาหารพื้นถิ่นของคนที่นี่ก็คือแกงมะแฮ บอกได้เลยว่าถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ มาต่อด้วยตลาดต้าตง เป็นตลาดที่มีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยจำนวนมาก ในช่วงเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีการละเล่นการระบำพื้นถิ่น ต่อด้วยการชมวังปลาและแม่น้ำปิง บอกได้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่พีคมากๆ มีการรวมตัวของแม่น้ำสองสาย ต่อด้วยอุทยานไม้กลายเป็นหิน ซึ่ง Guinness World Record ได้บันทึกสถิติโลกครั้งใหม่ ไม้กลายเป็นหินยาวที่สุดในโลก ที่นี่มีประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้าด้วยนะคะ มีวัดเด่นๆก็คือวัดพระบรมธาตุบ้านตาก ทุกอย่างลงตัวที่นี่ไม่มาเยือนได้ยังไงไหว เก็บกระเป๋าให้ไว ตั้ง จี พี เอส ไว้ แล้วเจอกันที่ตลาดตอกซอยนะคะ